ครับมาดูตอนช่วงสายๆนะครับประมาณใกล้จะเที่ยงนะ ระดับน้ำก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก จากตอนเช้านะครับ รถก็ยังสัญจรได้อยู่ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้น อุบลนะครับ สะพาน200 ปีข้ามไปทางอำเภอวารินนะครับ อันนี้ก็อยู่ บริเวณ ดูโฮมนะครับ ทางนี้ก็เป็น บริษัท ลุงสงวนนะครับ ก็บรรจุกระสอบทรายกัน เรื่อยๆนะครับเพราะว่ากระแสน้ำ ค่อนข้าง ไหลแรงครับ ระดับน้ำก็ ยังไหลเข้าด้านข้างอยู่นะครับ นี่ก็เป็น สถานที่ทำงานนะครับ ก็ได้เก็บรถ ขนย้ายรถ เก็บไว้ในที่สูงนะครับ นี่ครับรถ ก็จะมีคันใหญ่คันเล็กนะครับ ขับมาด้วยกัน แต่ถ้ามีคันใหญ่ออกหน้าแบบนี้จะง่ายครับเพราะ เขาจะดันน้ำให้คันหลังก็จะขับตามง่ายครับ ก็ขับตามกันมา ตามทางเรื่อยๆนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ใครจะสัญจร ใช้หรือการเดินทางก็ให้ใช้บริการ รถ ของหน่วยทหารนะครับ เขาก็มีวิ่งรับส่ง 8 โมงเช้าถึง 19 นาฬิกาทุกวันนะครับ เราก็เอามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์จอดไว้ที่ ฝั่งเมืองครับ แถววงเวียนน้ำพุ หรือว่าตลาดนะครับ อันนี้ของบริษัทก็ น้ำ ก็เริ่ม ไหลเข้าแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เท่าระดับของปี 62 ครับ เพราะปี 62 บริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำครับ กว่าระดับน้ำจะลดก็ใช้เวลานาน พอสมควรนะครับ โอเค อันนี้คือน้ำจากแม่น้ำมูลนะครับเอ่อล้นมา ตรงนี้ก็สูงอยู่นะครับ ถ้าน้ำมาแรงมาเยอะน้ำก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ น้ำจากทาง บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ทางฝั่งยโสร้อยเอ็ด มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิก็ไหลลงมาฝั่งนี้แล้วครับ ก็ติดเครื่องผลักดันน้ำอยู่นะครับ แต่น้ำก็มาเยอะครับโดนพายุด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วนะครับ ค่อยตั้งหลัก กันใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ อัปเดตจาก ช่วงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ